คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อแบ่งปันแนวทางหวยต่างๆเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์ยุยงหรือชักชวนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ พบกับพวกเราจากช่องแนวทางหวย ก็มาแนะนำแนวทางหวยลาวประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางเราไปดูผลหวยลาวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลหวยลาวงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้บนออก หนึ่งสองห้าแปด ด้านล่างออก หนึ่งสอง นะครับ ใครที่ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับเลขเด่นที่แนะนำในงวดนี้นะครับ ก็เด่นเลขเจ็ดแล้วก็เลขสี่นะครับ ท่านสามารถซื้อ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สามตัว เจ็ดสี่สอง แล้วก็หกสี่สอง นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดสำหรับแนวทางหวยงวดต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ